ครับ
Cheers.
เย่วิวดีมาก คือมันเป็นโบสถ์เก่าอะเนาะว่าเป็นยังไง
อร่อย รสชาติชีสแบบ
มันเหมือนชูแป้งกับชีสเป็นหลัก อืม
อร่อย
เปรี้ยวแบบเพราะว่าโคตรอร่อย
อืมอร่อยจริง
No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh. No, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh.
อ่า นี่พี่เควินเลี้ยงเครื่องดื่มนะครับ พี่เควินคือเบียร์แก้วใหญ่มาก พี่เควินจะสามารถกลับบ้านตรงทางหรือเปล่า
<laughs> ตรงอยู่แล้วครับ
นี่ใหญ่มาก นี่
หนึ่งลิตรหนึ่งลิตร
นี่นี่ virgin ใช่ไหม
Virgin Mojito
โอเค เพราะเราเป็นแบบสาย virgin เนาะ ขอบคุณพี่เควินมากครับ
อ่า Cheers
เย่
พอดีเลยทำงานเสร็จก็ได้ดื่ม
นี่คือเลิกงานเห็นไหมพี่เควินแต่งตัวดีมากนะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ชื่อว่าเมอร์คาโต้เนาะ อยู่ตรงเมแฟร์เนาะ เนี่ยไม่รู้จักเควินแนะนำให้รู้จัก อยู่ชั้นบน วิวดีมาก คือมันเป็นโบสถ์เก่าอะเนาะ มันก็จะมีความกระจกสี แล้วข้างข้างล่างเองก็จะมีแบบร้านของกินหลาย ๆ ร้าน เขาบอกว่ามันเป็น sustainable market เนาะ
ใช่
เปิดตั้งแต่เที่ยงยันกลางคืนเลยคือมาดื่มสังสรรค์ที่นี่ได้เนาะ เดี๋ยวขอไปดื่มพี่เควินหลังกล้องก่อนละ
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me.
คือ cacio e pepe เขาบอกเขาใส่ pecorino กับ pepper แล้วพอเขาทำเสร็จแล้วเขาจะมีการแบบเหมือนเป็นชีสก้อนใหญ่ๆอะที่เขาแบบมาคลุกๆทีนึงอะให้เควินชิมนี่ไม่เคยกินว่าเป็นยังไง
อร่อยรสชาติชีสแบบสุดยอดแล้วก็ pepper มันจะมาทีหลัง
เออที่นี่เขาบอกเป็น handmade pasta ก็อยากรู้เออแต่เส้นดูนิ่มนะ
นิ่มนิ่มจริง
เออเส้นดูนิ่มนะเส้นนิ่มหอมชีส
อืม
ต้องคนชอบชีสอะชีสแบบ
ใช่
เต็มที่มากหน้าเห็ดและทัฟเฟิลจุกๆ
Oh, no, oh, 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 and I ain't never gonna stop.
แต่รสที่เนี้ยเขาทำไม่จัดนะ
อืม
คือเป็นเมืองไทยอะถ้าเกิดพิซซ่าทัฟเฟิลนะ จะถมซอสถมอะไรจนแบบกลิ่นแรงๆอะมันเหมือนชูแป้งกับชีสเป็นหลัก
ใช่ใช่
แต่ทัฟเฟิลก็คือไม่กลิ่น
อืม
มาอ่อนๆ
ไม่กลิ่นแต่ไม่ได้แรง
อืมใช่นี่คือสุ่มสั่งสองอย่างอะอร่อยมาก เดี๋ยวขอกินก่อนละ
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for you.
คือมาเมอร์คาโต้อะจริงๆมีอาหารชาติอื่นนะ เช่นเบา dumpling ราเมนอาหารไทย อาหารมาเลก็มี แต่ว่าวันนี้เป็นเหมือนมาอิตาลีของเราสามสองคนปะ พิซซ่า พาสต้า แล้วก็ตบด้วยเจลาโต้
เจลาโต้
เจลาโต้ชื่อร้านอะไรฮะบาดิอานี่เนาะก็คือแบบตอนแรกฉันจะเลือกรสที่ฉันต้องการแล้วเว้ยก็แบบเควินก็บอกให้เปลี่ยนรสนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยรู้สึกนี้หกห้าสิบใช่ปะ
อืมหกหก
ก็คือได้สี่รส
หก
ฮะ
หกปอนด์
ซึ่งอันเนี้ยคุ้มค่าสุดเพราะว่าสตาร์ทหนึ่งรสอะประมาณสี่
สี่ห้าสิบ
สี่ห้าสิบ
อืม
ทีนี้ก็คือที่เควินกินก็คือเป็นสายซอเบต์เนาะมีเลมอน mango และสตรอเบอรี่เควินหนึ่งวันบอกว่าโคตรอร่อย
อืมอร่อยจริง
เดี๋ยวชิมนี้ก่อนพิสตาชิโอ ลองไหม
อ่าชิมก็ได้
อืม creamy ดีอะ
ครีมมี่มาก
แต่ว่ามันอาจจะไม่แบบ
ไม่ได้แรง
ไม่ได้แรงไม่ได้แบบเข้มข้นอะแต่ว่ามัน
อืม
creamy อันนี้คือสิ่งที่เควินโน้มน้าวให้เรากินนั่นคือ ตัวที่ได้ชนะ award ปี สองพันสิบห้า เป็น hazelnut ช็อกโกแลต นวลนวล
อืม อันนี้อร่อยกว่า
ฮะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงนะ
อืม
เดี๋ยวขอนี่คือ
เลมอนโซเบ
เลมอนซอเบต์ ทุกคนเควินมา อืม
อร่อยเลมอนโซเบอร่อย
เปรี้ยวแบบ
อืมแล้วก็ mango sorbet อร่อยมาก
เออตอนแรกๆเขาคำแรกผมไม่มีกลิ่นเว้ยถ้ากลิ่นค่อยๆมากับเลมอนซอเบต์สะใจมาก
อืม อืม
นี่สตรอเบอรี่ซอเบต์สั่งมาเหมือนกัน อืม อากุนซอเบต์ดี
อืม
แต่นี่ให้เลมอน
เลมอนดีสุด
เลมอนคือแบบขึ้นมาเลย
อืม
มากิน dark choc บ้าง เอา dark choc ลองกันไหม อืม dark ของจริง
อืม
โคตร dark ถ้าใครไม่ชอบกิน dark ไม่แนะนำเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ขม
มันเป็นขมจนติดเปรี้ยวเลยอ่ะ มันขมติดเปรี้ยวเลยอ่ะอืม อร่อยทุกรส บาเดียนี่ มาจากฟิเรนเซ่คือฟลอเรนซ์ปีหนึ่งเก้าสามสอง สรุปมาอังกฤษกินแต่เจลาโต้คืออะไรวะ ลังเลระหว่างพิสตาชิโอกับ hazelnut เว้ย
แต่โซดาต้องสองอืม
คือต้องบอกก่อนว่า เอาเป็น hazelnut hazelnut ที่ไม่เข้มข้นไม่ได้เข้มข้นนะแต่มันจะเน้น creamy ซึ่งสาย creamy ต้องชอบแน่นอนสองรสนี้เราให้สองรสเนี้ย นี่ให้เลมอนหรือว่า mango
เลมอนดีสุด
เออเลมอนคือแบบขึ้นมาเลย
แต่ว่า mango ก็อร่อยแต่ mango ถ้ากิน mango หลังจากเลมอนอ่ะจะไม่ได้รสชาติ
มันจะมัน drop แล้วไงอืม
อ่าใช่
แต่ตระกูลพิสตาชิโอความ creamy มันคือได้มาก มานี่ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็อร่อยดี ได้ไปกินหลังกล้องละ
<laughs>